หรือเปล่า
เขากรีดแขนทั้งสองข้างน่ะ ฉันกำลังช่วยให้เขาเลือดหยุดไหลแต่มันก็ยังไม่หยุดเลย
แล้วเขาไม่ตอบเลยน่ะถ้าเขายืนอยู่อย่างนี้น่ะ
แล้วเขาไม่พูดอะไรสักคำเลยอ่ะ ฉันเป็นห่วงนะรู้หรือเปล่าน่ะในฐานะเพื่อนน่ะ
โดโรธีเธอได้ยินฉันหรือเปล่า
โดโรธี
โดโรธ
ฮะ
ี
โดโรธีโดโรธี
โด
มีอะไรหรือเปล่านะโดโรธี โดโรธี มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยอะไรน่ะ จะทำอะไรอะโดโรธี เธอทำอะไรเนี่ย ฮะ โดโรธีเธออย่าทำสิเธอ ทำอะไรน่ะ เลือดเต็มเลยอ่ะฉันจะ ไปบอกไมเนอร์นะ เลือดเต็มเลยอ่ะกองเป็นพื้นเลยอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
โดนที่กรีดแขนน่ะ
หา
โดโรธีเธอโอเคหรือเปล่าอ่ะ
เธอเป็นอะไรน่ะ
โดที
โดโรธี เธอยังมีสติอยู่หรือเปล่า
เลือดเต็มเลยอ่ะ ทุกคนฉันจะต้องทำยังไงดีอ่ะ
โดที ฉันขอดูหน่อย
โดโรธีเธอได้ยินพวกเราหรือเปล่า
โดโรธี
อย่าสะกิดเขาอย่าสะกิดเขานะ เลือดเต็มอ่ะ
โอเคหรือเปล่าอ่ะ ฉันว่าโดโรธีไม่ได้สติแล้วเนี่ย
โอ้โอ้ลูน่าใจเย็น
ไมเนอร์มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
โดโรธี
ฉันว่าต้องพาไปห้องบำบัดไหมน่ะ
นั่นสิ
โดโรธี
น่าจะ ถูกต้องนะ
เธอได้ยินฉันไหมอ่ะ เธอมีสติไหมเนี่ย
โดโรธี เธอได้ยินฉันหรือเปล่า โดโรธีเธอได้ยินฉันหรือเปล่า
โดโรธี
โดโรธ
ฮ่าฮ่าโดโรธีโดโรธี
ี
โดโรธี
โดโรธ
โดโรธีโดโรธี
ี
ตื่นสิโดโรธี
รถที่หายไปไหน
โดโรธ
โดโรีธี
ยูโดแล้วนายโอเคหรือเปล่าอะนายเป็นอะไรหรือเปล่า
โดโรธี โดโรธี
ฉันต้องไปหาศาสตราจารย์แล้วล่ะถ้าเงี้ย
โดโรธี
ไปเรียกศาสตราจารย์มาสิไมเนอร์
ยูโด
โดโรธี
ฉันโอเคแล้วล่ะ
เอ้ย
นายแน่ใจนะ
อืม
โดโรธี
โดโรธีตื่นสิโดโรธี โดโรธี
ดูสิ
ตื่นหน่อยสิ
โดโรธี
โดโรธี
ศาสตราจารย์อยู่ไหนน่ะ
ศาสตราจารย์อยู่ไหนอ่ะแล้วเราจะแบกโดนทีไว้ห้องบำบัดยังไงน่ะ
นั่นสิ
ฉันแบกไม่ได้ฉันรับไม่ไหวอ่ะ
โดโรธี เธอได้ยินฉันหรือเปล่า
โดโรธี
ทำไมถึงต้องทำแบบนั้นด้วย
โดโรธี
ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะ
โดที
โดโรธี
โดโรธี
เธออย่าเพิ่งตายเลยนะ
โดโรธ
ขอร้องีล่ะ ขอร้องล่ะ
โดโรธีเธอได้ยินฉันหรือเปล่าอ่ะ
โดโรธีฟื้นสิ
ได้ยินตอบหน่อยสิ
ฉันยังไม่ได้ร้องเพลงให้เธอฟังเลยนะ โดโรธี
โดโรธี
ใครก็ได้เรียกศาสตราจารย์มาที โดโรธีเขา
ฉันเองฉันเอง ฉันเองฉันเอง
เอ๊ะ
ฉันว่านายทำอย่างนั้นไปจะยิ่งเสียเลือดเพิ่มนะเพราะกรีดแขนตัวเองอะ
อ่ารู้สึกรู้สึกผ่อนคลายไหมครับ
นั่นสิ
ไม่นะ ออกมาดีกว่านะแพท
ฉันว่าไม่ใช่เรื่องตลกนะ
ฉัน
โดโรธีกรีดแขนแล้วโดโรธีก็ไม่ตอบนะแล้วโดโรธีก็เป็นแบบ
ใช่
ฉันว่า
นี้
ฉันว่าเธอหมดสติเนี่ยเพราะว่าเสียเลือดมากเกินไปเนี่ย ตอนนี้ต้อง
แล้วเราจะเอาเขาไปห้องบำบัดยังไงอะ
ฉันจะแบกยังไงเล่า
เพื่อนๆกำลังออกไป ที่มีความสามารถในการช่วยเหลือมาเนี่ย ต้องใจเย็นนะเพราะตอนนี้ต่อให้เธอ กันไปมันก็ ช่วยอะไรไม่ได้นะแล้วก็ตอนนี้ฉันว่า เธอควรจะยกเขาขึ้นมานั่งดีๆนะหมายถึงให้เขาพิงกับมือจะอย่างหนึ่งก่อนเพราะว่าตอนนี้เขานอนหมดสติอยู่ที่พื้นเนี่ย
เออ
ยูมิ นิมิตที่
ต้องเอา
ใช่
บอก
ผ้
ฉัน
ได้ไหม
าพันตรงบริเวณที่เขากรีดไว้ก่อนเพื่อห้ามเลือดเดี๋ยวเลือดมันจะ
ไม่ใช่ฉัน
โอ้
เสียไปมากกว่านี้
ฉันพันไว้แล้วน่ะ
อ๋อ
เธอพันไว้แล้วใช่ไหมงั้นเธอก็
ใช่
ให้เขา พิง กับ อย่างหนึ่งนะ ก่อนนะไม่ควรจะปล่อยให้เขานอนลงไปราบกับพื้นอย่างนี้นะ เออฉันขอเสียมารยาทถามนะฉันอยากรู้ว่าทำไม ทีถึงกรีดข้อมือตัวเองนะ
ฉันไม่รู้เลยน่ะฉันอยู่อีกห้องนึงน่ะแล้วอยู่ๆจิมมี่เขาก็วิ่งมาบอกฉัน
ใช่ ฉันเข้าไปใน ฉันคือโดนทีเรียกฉันเข้ามาในห้องนี้แล้วจู่ๆเขาก็โชว์กรีดแขนมาให้ฉันดูน่ะ แล้วเขาก็
แล้ว
โอ้ว้าวสุดยอดเลย
ตอนนี้ แอชลีย์กับเมดิเอลไปตามศาสตราจารย์มอร์กาน่าอยู่
ฉันว่านายจดหมายไปบอกเธอก็ได้นะ
ฉันส่งไปแล้วฉันส่งไปก่อน
อ๋อ โอเค ฉันว่า คนลูน่าเธอเล่าลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนให้ศาสตราจารย์ฟังก็ได้นะ
คือว่าอย่างนี้ค่ะศาสตราจารย์ เพื่อนของหนู
เธอตัดสินใจ วิ่งไปที่ประตูเพื่อตัดสินใจออก
ที่บ้านเรเวนคลอมีเด็กไม่ได้สติ
ไปตายเอาดาบหน้า
กรีดแขนตัวเองนะครับ
ดีกว่า เผชิ
แล้วก็
ญ
ตกไปนะ บน บ้านครับ
แต่ไม่ กี่
อะไรนะ
บานประตู ก็เปิดพั่วออกมา
บนบ้านเรเวนคลอมี
จนทำให้เธอผงะ
เด็กปีหนึ่งกรีดแขนตัวเองแล้วตอนสตินะครับ
นำ ที่ ไม่มี
อ๋อเดี๋ยว
ทาง
ได้เลยเดี๋ยวจัดการนะ
และ กี่
ชิบหายแล้ว
ครั้ง ท่าน ว่าแก
ศาสตราจารย์มอร์กาน่าค่ะ เดี๋ยวเชิญทางนี้หน่อยนะคะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะ ว่ายังไงคะ
เด็กนักเรียนแจ้งว่ามีเด็กเรเวนคลอ คลุ้มคลั่งไม่ได้สติและกรีดแขนตัวเองสลบที่บ้านเรเวนคลอฉันว่าฉันกับคุณควรจะต้องไปดูตอนนี้นะคะ
อ่ะโอเคค่ะ ได้เลย
งั้นคุณบอกเด็กๆจบเรื่องก่อนจะได้ไม่ต้องตื่นตัวเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ อ่ะเธอคนนั้นตามฉันมาเรเวนคลอ นำไปก่อนได้เลยตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างแล้ว
เมื่อกี้มีเพื่อน ได้พาศาสตราจารย์ลิเขาไป ดูแล้วเบื้องต้นครับแต่ว่าผมยังไม่ทราบเหมือนกันว่า
ยอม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  ทำไม่ได้อ่ะ เร็ว
แบบวิเศษมานะครับ
คนไหนวะ คนไหนคุ้มข้างอ่ะ กูก็รู้เหรอ
สวัสดีครับศาสตราจารย์ชาแนล
สวัสดีจ้ะ
จะไปทานข้าวเหรอครับ
อ๋อฉันมีธุระนิดหน่อย
อ๋อโอเคครับ
อ้าว พวกคุณมาทันด้วยเหรอคะเนี่ย
คุณน่าจะวิ่งเร็วนอกจากคุณมีสัญชาตญาณของ อ่ะ สมุนไพรนะจ๊ะ อยู่ที่ไหนเด็กๆนำไปได้เลย
ห้องดีเด่นครับ
ห้องดีเด่น
อืม
รีบไปกันเถอะค่ะ
ไปค่ะ
เขามีสัญชาตญาณ ของลิงสมุนไพรไง อ๋อเตะ ไว้โหลดช้า <laughs> ไว้โหลดช้า อยู่ใส่
ไหน
โอ้ศาสตราจารย์มอร์กาน่าครับเชิญทางนี้
โดโรตี
เขาเป็นอะไรนะ
เบื้องต้นผมใช้เฟอรูล่าไปแล้วครับ
เขากรีดแขนตัวเองครับศาสตราจารย์ คือเป็นเพราะผมเองอะ
ทำไมล่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนทำอะไรไปบ้างแล้วนะศาสตราจารย์ลิสเปรา
อ้อผมใช้เฟอรูล่าในการหยุดเลือดของเธอครับ เลือดแล้ว
ฉันจะคลายเฟอรูล่าออกก่อน
ได้ครับ
คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากห้องนี้ไปก่อน
เธอขยับออกไป
ครับศาสตราจารย์
คุณไมเนอร์เชิญทางนี้
แต่ฉันจะถอดผ้าคลุมของเด็กคนนี้ออกก่อนแล้วกัน
แล้วฉันคิดว่า น้ำยา เพิ่มเม็ดเลือดที่ฉันคิดค้นไว้ น่าจะช่วยได้
รบกวนด้วยนะคะ กำลังกินขนมเลย
พวกเธอมาอยู่เรเวนคลอได้ยังไง
อีพิสกี้ อ่ะ ที่กระเป๋าวิเศษของคุณมี หัวน้ำมันดิปตานี่หรือเปล่า
อืม อ้าวมีค่ะ ฉันเก็บทุกอย่างเกี่ยวกับสมุนไพรไว้ในนี้
อ๋อฉันขอหน่อยนะคะ
อะไรนะคะลิตานีใช่ไหม
ใช่ค่ะหัวน้ำมันดิปตานี่
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาล่ะ นี่เธอนักเรียนชาย ไปเอาถาด น้ำมาสิ เร็ว ไม่ต้องเติมน้ำมานะ เอาแค่ถาดมา อาคิโอ
ศาสตราจารย์
วางไว้ อากวาเมนติ
แสบค่ะ เจ็บ
ก็ต้องแสบสิ มันเป็นแผล เธอคิดว่าฉันเอา ปุยนุ่นมาคลุมให้เธอได้ยังไงนักเรียนทำอะไรแผลงๆไม่ตายก็บุญแล้ว
ขอโทษค่ะศาสตราจารย์
อันนี้ทำแผลเรียบร้อยหรือยังคะ
ยังค่ะ เดพรีโมด น่าจะแห้งแล้ว เดี๋ยวฉันขอหยดดิตานี่สักครู่นะคะ แสบนิดนึงนะ กัดฟันไว้
เจ็บ
เอาล่ะ เมื่อหยอดดิตานี่แล้ว เดี๋ยวฉันจะทำการร่ายเฟอรูรา เฟอรูรา เอาล่ะ <coughs> หน้าที่ของฉันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปเป็นน้ำยาของศาสตราจารย์มอร์กาน่าเลยนะคะ
อืม
ศาสตราจารย์ชาแนลเชิญทางนี้
ค่อยๆนั่งได้หรือเปล่ามาเดี๋ยวฉันประคอง
ผมจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังนะครับ
ไม่ได้เลย
เหมือนเมื่อกี้เด็กมาสารภาพกับผมทั้งหมดแล้ว เหมือนทางเด็กผู้ชายคนนั้นจะ สงสัยเพื่อนคนหนึ่งว่าเพื่อนคนนั้นเขาจะเป็นแวมไพร์หรือเปล่า ก็เลยทำการวางแผนกับคุณโดโรธี ในการที่จะให้เลือดออกเพียงเล็กน้อยเพื่อให้ เหมือนทดสอบว่าแวมไพร์กระหายเลือดหรือเปล่า แล้วคุณโดโรธีก็กรีดแขนตัวเองทำให้เลือดไหลออกมาฟูมฟาย เรื่องก็เกิดเพียงแค่นั้นแหละครับ
นั่นแหละ ก็ให้เป็นหน้าที่ของศาสตราจารย์ประจำบ้านเขาดูแลเขาเองแล้วกัน เอาล่ะค่ะ ยังไงซะฉันก็หมดหน้าที่แล้วต้องขอตัวก่อนศาสตราจารย์มอร์กาน่า
อืมขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณ จริงๆค่ะ
ส่วนเรื่องในบ้านก็หลังจากนี้เป็นหน้าที่ของศาสตราจารย์มอร์กาน่าจัดสรรเอาเองแล้วกันนะคะ ว่าต้นเหตุมันมาจากไหน ดูท่าทาง จะเป็นการเล่นแผลงๆกันซะมากกว่างั้นฉันขอตัวศาสตราจารย์ลิซาเปาศาสตราจารย์มอร์กาน่า
ไว้เจอกันนะ